สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนมเปรี้ยวกกอกนะคะและบ้านลูกสาวคุณยายอุ่น เรายืนอยู่ตรง ตรงนี้พอดีเลยนะคะ โอ้ยเป็นห่วงลูกจังเลยค่ะนะคะตามมาได้พักหนึ่งแล้วยังไม่มีวี่แววว่าจะลงมาเลยนะคะ เขาขึ้นตามกระบวนลุงพลกับทนาย แล้วก็พี่น้องยูทูบเบอร์ของเราขึ้นมา
หนูนา หนูนา
ค่ะ
ตกหลุมข้อเท้าพลิกอะหนูนาสามารถทำให้หายได้ไหม
ตกหลุมเหรอขาพลิกเหรอ
ข้อเท้าพลิกอะสามารถทำให้หายได้ไหม
โอ้ พอดูแลได้อยู่
ไม่ไม่ไม่ใช่ตอนนี้หมายถึงมันช่วยได้ไหมเกี่ยวกับไอ้
ค่ะ ตอนนี้ประคบ ประคบเย็นก่อนค่ะ
น้ำมันไปแล้วครับ
คุณมานาเหรอ
ใช่
เออสเปรย์คุณมานาใช่ไหม ค่ะประคบประคบน้ำแข็งก่อนยี่สิบสี่ชั่วโมงแรกประคบน้ำแข็งเห็นลูกชายข่อยบ่แม่ทิน แม่ทินเห็นลูกชายข่อยบ่ โอ้ยมันคือเร็วคักเห็นลูกชายข่อยนั่น หยอกกันกับไผ <laughs> เก่งจังเลยขึ้นเขาได้
ค่ะ
<laughs> อาโช take care เห็นลูกข่อยบ่ ละ <laughs> โอ้
เรียกแล้วเลย
ละเก่งแท้ลูกเหรอโอ้อีแม่มาหับได้เนี่ย โอ้อีแม่มาหับหลานได้นี่แห้งเจ็บขาอยู่
โอ้ยเก็บขาเลยวิ่งตามพ่อเฉยเลย
อื
น้ำหนักพ่อเฉยเลย
ม คุณน่ะเจ็บขาลาย คุณน่ะ
ไปไป
เจ็บขาแห้ง ไป ค่อยเดินค่อยเดิน ผมเปรี้ยวก็เจ็บเท้านะคะแอบขึ้น แอบขึ้นภูเหล็กไฟนะคะหนีแม่ไปขึ้นภูเหล็กไฟ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องยูทูบเบอร์ของเรานะคะ
เราก็อยากเห็นข้างบนเราก็เลยเดินขึ้นไปจนถึง
ไม่พักเลยเหรอคะ
ไม่พักป้าพักแค่ลงคลิป
ขอบคุณนะคะ ตาลงมาเป็นคนสุดท้ายนะคะ อิบ ป้าเต็นก็รอรับจนตาลงมา กลับบ้านกันค่ะเพราะว่าตามาคนสุดท้ายแล้ว เอ้า เอานมเปรี้ยวจะกลับแล้วนะครับ เปรี้ยวเปรี้ยวลงจากเขาแล้วครับผมจะกลับแล้วครับ เปรี้ยวบ๊ายบายเปรี้ยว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 ไม่มองหน้าแม่เลยเปรี้ยวโอ้โห ไปพวกหลานเมื่อพักผ่อนเลยไปไป ไปพ่อไปโอ้คนหูอีแม่ไปไปไป พักผ่อนนมเปรี้ยวครับผม